เอาละลุยกันเลยเร่งเข้าไปฟ้าขึ้นลมไปกับรถคู่ใจฉันมาเร็วลุยกันเลยพร้อมสู่ทุกความท้าทายฉันไม่เคยคิดหวั่นกลัวออกตัวมีฉันกับนายซิ่งไปด้วยกันเดินทางสายฟ้าฝ่าคลื่นลมจะฉันลุกเป็นไฟเร่งให้สุดอย่าให้เห็นแม้แต่เงาเร็วเร่งเข้าไปฝ่าคลื่นลมซิ่งไปบนสนาม จงชนะทุกครั้งที่ออกลุย ซิ่งไปเลยไม่มีใครจะขวางเรา จงก้าวข้ามตัวเองอย่าหวั่นไหว ชัยชนะในใจฉันยังส่องแสงซิ่งเข้าไป ใจฉันโห่ ร้องซิ่งไปเลย ฮีโร่ของฉัน
ตอนที่ 11 ฉันจะลงแข่ง
หลีกทางด้วยค่ะหลีกทางด้วย
อุ้ยใครมา
จีจี จีจี
วางใจเถอะ ดูเขาสิ นอนกรนสบายใจเลย
เออ เหมือนหัวไปหมดแล้ว
คุณหมอ รักษาจีจีให้ได้นะครับ
ช่วยด้วย ฉันไม่อยากโดนฉีดยาเจลโจช่วยฉันด้วย
จะมากเกินไปแล้วตัดสินอย่างนี้ได้ยังไงฉันจะร้องเรียนยื่นคำร้องถึงคณะกรรมการ
สนเรื่องความปลอดภัยของจีจีก่อนนะครับ ฮอโน่ โดนระงับแค่แมตช์เดียวเหรอ เอ๊ะจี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 
อ๋อ
เขาปลอดภัยดีคนไข้คนนี้รับมือยากมาก
งั้นทำไมจีจียังไม่ตื่นอีกล่ะครับ
แบ้ <laughs> ตกใจกันเลยสิท่า
ยังแกล้งคนอื่นไหวอยู่อีกเหรอ
แง่อยู่แล้วฉันสบายหรือสะดือโบเดี๋ยวก็กลับไปแข่งต่อได้แล้ว
เฮ้ยกรรม
เฮ้ย จีจีจะหายทันลงแข่งสัปดาห์หน้าเหรอ
บางทีคงถึงเวลาที่เราต้องหานักแข่งในทีมเพิ่มแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย คนต่อไป
รับทราบ ด็อกเตอร์ช่วยผมด้วย
งั้นพอเถอะ เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะยังมีสตาร์เนวี่อีกคนเขาไปถึงลูกชายของเรสมาสเตอร์เลยนะ
จริงด้วยสตาร์เนวี่
ไม่ต้องสนผม ยังไงผมก็ไม่แข่ง
ฮะ
ด็อกเตอร์ทำไมสตาร์เนวี่ถึงไม่อยากแข่งล่ะครับ
อย่าไปกลัวสตาร์เนวี่เลยฉันยังมีตัวเลือกเหลืออยู่
กลับมาแล้วครับ พ่อ กินอะไรระวังหน่อยสิ ร้อน โอ้ยละเมอเดินอีกแล้วรู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหน โอ้ย โอ้ย
นี่สตาร์เนวี่
พ่อครับ
สตาร์เนวิเกเตอร์ออกตัวได้
วันนี้จะมีการแข่งรอบที่ 4 ของรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต่างเป็นห่วงอาการของ GG เพราะเป็นตัวตัดสินว่าทีมซูเปอร์สตาร์จะขึ้นนำได้หรือไม่
ใช่ครับอย่างที่ทราบกันจีจียังฟื้นตัวไม่เต็มที่ซึ่งเขาต้องสละสิทธิ์ในการแข่งวันนี้เช่นกัน
ฮะแต่เหมือนว่าจีจีจะเป็นนักแข่งคนเดียวของทีมซูเปอร์สตาร์นะหากเขายอมแพ้2แมตช์ติดต่อกันมันจะเสียแต้มทั้ง2รอบไปเลยนะสิ
ใช่ครับ นอกจากเขาจะหานักแข่งอีกคนมาได้ไม่งั้นแต้มที่เป็นรองจะเป็นอุปสรรคในการผ่านเข้ารอบครับ
ฮะด็อกเตอร์หาตัวนักแข่งแทนได้หรือยังครับเพราะแมตช์ที่ 4 จะเริ่มแข่งบ่ายนี้นะครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงคือฉันจัดการแล้วอ่ะ
เออนี่ด็อกเตอร์ครับทำไมไม่มาพาผมหนีออกจากโรงพยาบาลล่ะ
ทำได้ไงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเห
เออ
ไร้สาระ ฉันจะหานักแข่งแทนให้ได้เองเธอพักไปเถอะ
เฮ้ย น่าจะยังหานักแข่งแทนไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ ไม่ได้แล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
น้องพี่คิดว่าด็อกเตอร์จะหาทันไหม
ไม่ต้องห่วงเขาหาได้แน่
มาทำงานกันต่อเถอะ
ด็อกเตอร์หาให้ทันด้วยเถอะ
ฮะ
เจอตัวไหม
ในห้องน้ำไม่มีค่ะ
ในสวนก็ไม่มีค่ะ
ปิดทางเข้าออกทั้งหมดไม่ว่ายังไงก็ต้องหาเขาให้เจอ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เหรอ
จีจี
อย่าเสียงดังสิถ้าโดนจับได้ฉันจบเฮแน่
นายจะแอบหนีไปแข่งเหรอ
ใช่ฉันกำลังรีบนายมาก็ดีแล้วมาช่วยฉันทีนะ
แต่ว่า
เฮ้
ขานายยัง
ไม่เป็นไรฉันคิดมาดีแล้วฉันมีแผนให้จิวกับโจคอยคุมคันเร่งกับเบรกระหว่างที่แข่ง
นายคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆหรือไงอยากปรับตรงไหนก็ปรับงี้เหรอ
คือ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนายสักหน่อยเพราะว่านายไม่ได้อยู่ทีมเราสักหน่อย
แต่นายคือเพื่อนฉัน
เจอตัวแล้วอยู่นั่นไงไม่นะโดนเจอแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากนอนพักฉันอยากไปแข่งสตาร์เนวี่ถ้านายเป็นเพื่อนฉันนายต้องช่วยฉันนะ
ฮะฮะ
ถ้าไม่มีใบรับรองกลับไปแข่งไม่ได้เด็ดขาด
แต่ตอนนี้ที่ต้องการผมนะ
เออ ฮะ ฮะ ฮะ
กลับมาเร็วจังลูก
ฮะ
แม่ช่วยนะ
สตาร์เนวี่จังหวะนี้แหละแซงไปเลย เออ
ฮะ
ฮะ
เออ เออ
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุคุณก็ไม่ฟื้นแถมยังดันละเมอ เมื่อไหร่คุณจะได้สติกันนะ สตาร์เนวี่มีอะไรหรือเปล่าลูก เกิดเรื่องต่างๆขึ้นมากมาย ตอนเอ็มกลับมาพร้อมตั้งทีมแข่งรถ <laughs> สไตล์เขาก็แบบนี้แหละ ลูกอยากช่วยพวกเขาไหมล่ะ
ผมไม่ชอบการแข่งรถ
<laughs> แหมทำอย่างกับแม่ไม่รู้จักลูก ลูกกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงเรสมาสเตอร์ให้กับพ่อใช่ไหมล่ะ
ฮะ พ่อหายไปไหนแล้ว
สตาร์เนวี่ทางนี้
ฮะฮะ
สตาร์เนวี่ดูสิลูก
ฮะ นี่มัน รถแข่งที่พ่อเคยใช้นี่นะ พยัคฆ์สายฟ้า
ดูสิลูก พ่อเขาก็แอบช่วยลูกด้วยอีกแรง ลูกไปแข่งเถอะนะแม่จะดูแลที่บ้านเองแล้วสั่งสอนบทเรียนให้คนอย่างแรปซันซะ ไปเถอะลูกแม่
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นักแข่งทุกคนเข้าประจำที่แล้ว เดี๋ยวก่อน จีจียังไม่มาแข่งเหมือนเดิมครับ ทีมซูเปอร์สตาร์จะต้องพลาดอีกแมตช์แล้วสินะครับ
ทำไงดี ทำไงดี
นั่นสิ
ฟังนะทุกคน1 2 3
ด็อกเตอร์ขมแมวพุ่งหน่อยครับใกล้ได้แล้ว
นี่
เอ้า
เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
การแข่งเริ่มแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้ย
การแข่งแมตช์ที่ 4 รอบแบ่งกลุ่มจบไปแล้วครับ ขอแสดงความยินดีกับลีโอ เซตและเดวิน ที่คว้าอันดับ 1-3 ไปครอง ยินดีด้วยครับ ขอบคุณที่นำการแข่งสนุกๆมาให้เราชมกัน
การแข่งจบลงแล้ว
ฮะอะไรว่าไงนะ เง โอ้ย
ด็อกเตอร์ ฮะ
เออ <laughs> นั่นโค้ชอ้วนของทีมซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่เหรอ ดูเขาสิ ถึงกับต้องให้โค้ชมาลงแข่งตลกเป็นบ้าเลยอะ
ทีมซูเปอร์สตาร์ไม่ได้ลงแข่งติดต่อกันหลายแมตช์แล้ว หรือวางแผนจะถอนตัวไว้อยู่แล้วครับ
ตอนนี้ทีมซูเปอร์สตาร์ก็ไม่มีนักแข่งแล้วจะอยู่ทำไมล่ะครับ ถอนตัวไปเลยดีกว่า
<laughs>
อ๋อเฮ้ย
ใครบอกว่าทีมเราไม่มีนักแข่ง
หมอนี่ใครอ่ะการแข่งจบแล้วยังจะขับอยู่ในสนามอีก พยัคฆ์สายฟ้าหรือจะเป็นกาล่างั้นเหรอ
ด็อกเตอร์นี่ไม่ใช่เวลาจะยอมแพ้เราต้องไปที่เขาสปายให้ได้
สตาร์เนวี่ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เราแข่งต่อได้แล้ว
แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
ฮะ นั่นสตาร์เนวี่ลูกชายของกาลา
จนกว่าจีจีจะกลับมาให้ผมได้ต่อสู้ไปกับทุกคนนะครับ
ได้เห็นเธอใส่ชุดแข่งของกาล่า รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปตอนที่ฉันสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาจังเลยสตาร์เนวี่
เราสามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อได้แล้ว
เราสามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อได้แล้ว
สุดยอดไปเลย
เยี่ยมยอดไปเลย
เหยียบให้มิดซิ่งไปเลย drift ทีไรก็เท่สุดๆ เธอเรียกฉันว่าเป็นไอดอลแต่ฉันเนี่ยแหละของจริง ตีมือกันการออกตัว แล้วลาฝันไปว่าใครเร็วกว่า อย่าลืมคาดเข็มขัดไว้ด้วย และเหยียบเต็มที่ไปเลย จงคว้าชัยมาให้ได้ ไม่ว่าอุปสรรคจะมาแค่ไหนพุ่งไปจนสุดเส้นชัยสู่เวทีรางวัล จงคว้าชัยมาให้ได้เหยียบเต็มที่ปล่อยไอเดียให้โลดแล่นก้าวข้ามตัวเองแม้เพียงนิดเดียวก็คุ้มค่า
MCN Global MV Group.